Stay healthy with Bumrungrad
คุณผู้ชมคะใครที่มีอาการปวดหลังเรื้อรังคงต้องฟังทางนี้แล้วล่ะ คุณอาจจะกำลังมีภาวะนี้อยู่ก็ได้ นั่นก็คือโรคโพรงกระดูกสันหลังตีบแคบ ลักษณะอาการของโรคเป็นยังไง แนวทางการรักษาเป็นยังไง คุณหมอรอให้คำตอบอยู่แล้วค่ะ
โพรงกระดูกสันหลังตีบแคบก่อนที่จะไปถึงโรคนะครับ โดยปกติในกระดูกสันหลังของคนเราเนี่ยจะมีช่องโพรงที่ให้เส้นประสาทอยู่ ในสมัยที่เรายังเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยช่องนี้ก็ยังกว้าง พออายุเพิ่มขึ้นมันเริ่มมีความเสื่อมของอวัยวะต่างๆ เช่นหมอนรองกระดูก ข้อต่อกระดูกสันหลัง หรือแม้แต่ตัวกระดูกเอง จะทำให้ช่องที่เส้นประสาทอยู่เนี่ยมันตีบแคบลง และจะทำให้เกิดอาการได้ครับ สาเหตุของโรคนะครับ ส่วนใหญ่เกิดจากความเสื่อมของร่างกายของกระดูกสันหลัง คือกล่าวโดยรวมๆก็คงเกิดจากอายุที่มากขึ้น ความเสื่อมที่มากขึ้นนะครับ ลักษณะอาการคนไข้ก็มาได้หลายลักษณะอาการนะครับ อาการทั่วๆไปเช่น อาจจะมีอาการปวดหลัง หรือในบางรายอาจจะมาร่วมกับมีอาการปวดร้าวลงที่ขา บางครั้งในบางคนก็อาจจะเดินได้ระยะหนึ่งแล้วก็รู้สึกจะเมื่อยๆตึงๆขาเดินไม่ไหว ต้องนั่งพักสักครู่หนึ่งเพื่อ เดินต่อได้ หรือบางคนก็อาจจะมี อ่อนแรงของกล้ามเนื้อหรือชาร่วมด้วยก็ได้ ส่วนใหญ่คนไข้ที่เป็นมักจะเป็นผู้สูงอายุ แต่ในบางรายอาจจะไม่มีอาการอะไรก็ได้ ดังนั้นทุกคนมีสิทธิ์เป็นหมดนะครับ เมื่ออายุเยอะขึ้น การวินิจฉัยนะครับ ขั้นต้นเนี่ยเมื่อคนไข้มีอาการ มาที่โรงพยาบาลเราก็จำเป็นต้องทำการตรวจร่างกายอย่างละเอียด สิ่งต่อไปก็คงอาจจะเป็นเอ็กซเรย์ MRI เนี่ยจะใช้ก็ต่อเมื่อเราตัดสินใจว่าเราจะต้องวางแผนการรักษาขั้นต่อๆไป เพราะโดยทั่วๆไปโรคของความเสื่อมเนี่ยเราก็พยายามรักษาโดยวิธีการไม่ผ่าตัดก่อน ทานยาทำกายภาพถ้าไม่ได้ผลขั้นต่อไปเราอาจจะต้องทำการฉีดสเตียรอยด์เข้าช่องโพรงประสาทเพื่อลดอาการให้คนไข้ ขั้นสุดท้ายคือผ่าตัดเพื่อแก้ไขการกดทับของเส้นประสาทโรคนี้นะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดมันเป็นความเสื่อมตามธรรมชาติ ดังนั้นไม่ต้องกังวลใจมากนะครับ ถ้ามีอาการตามที่กล่าวมา เช่นปวดหลัง ชาอ่อนแรง ระยะการเดินที่สั้นลง หรือรู้สึกเมื่อยขาเนี่ยอยากแนะนำให้มาพบแพทย์นะครับ เพื่อตรวจและทำการวินิจฉัยด้วยเอ็กซเรย์ MRI เพื่อหาแนวทางการรักษาที่เหมาะสมต่อไปครับ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ Vital Life